โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับไอฮากีนะครับ นี่มาลบผมออกจากกลุ่มสองกลุ่มนี้นะ นี่สิงโตนะไอฮากินก็คือรายชื่อสิงโต ลบไอ้เต้าหอม ลบวีรวัฒน์เพื่อนผม ลบสิงลบผมนะครับ สิงโตมันลบทุกคนออกจากกลุ่ม ซึ่งโคตรไก่เลยเนี่ยมันลบผมอีกกลุ่มนึงมันเป็นแบบนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวผมลงประจานด้วย มันอะไก่ไก่ไก่มันมาคอมเมนต์ใต้คลิปผมว่าไก่ไก่ไก่นะครับ เดี๋ยวดูไว้เลย แต่ท่านผู้ชมดูแล้วดูไว้เลยนะ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเอาเรื่องมันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูคลิปผมนะครับ มันอะไก่ผมอะเทพกว่ามันอีก มันโคตรกากนี่ มันโง่ ไหนวะ นี่คลิปนี้ มันมาคอมเมนต์ด่าผมว่าไก่ไก่ไก่ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ อันนี้ผมโพสต์ด่ากลับ
นายลงอะไรอะ นายลง
นะครับ
บาว
จำได้ว่ามันด่าคลิปไหนแล้ววะ
นี่ เดี๋ยว เราไป
คลิปไหนแล้ววะ มันมาโพสต์ด่าผมนะคะท่านผู้ชมไอฮาเกนกากระจอก เอาภายหลังภาพยนตร์วิดีโอของคุณ คลิปนี้มันเล่นไก่เลยไม่เอา มันโพสต์มันคอมเมนต์
นี้ต้องอัดคลิปลง YouTube แล้วแหละจังหวะนี้มันต้องอัด
รู้แล้วว่าคลิปไหน รู้แล้วว่าคลิปไหน นี่นะครับคลิปนี้เลยหรือเปล่า
กดไลค์เพจเดี๋ยวนี้ไป
มันพาคอมเมนต์ด่าผมว่าไก่ทั้งๆที่มันก็โง่กว่าผมนะ มันโคตรไก่เลย 1 R ลบ T 555ลิงก์ใต้คลิป เจอและคลิปนี้เลยครับ
โอเคครับพบกับ
นี่มันโพสต์ด่าผมว่าไก่ไก่ไก่ อ่านตอบกลับว่า
นะครับ
ไอควาย
PTH วันนี้ผมก็จะแบบ ไป
ด่าไอควายแล้วก็ด่า
1-1กับไอฮักเกน ไอฮักเกนหรือว่าน่ารัก SS สิงโตไอ้พวกนั้นที่ผมบอกท่านผู้ชมไปแหละ
ไอ ไก่ ไอ
ไป ผมจะหนึ่งในรหัสของ
โง่
PS U D 999นะ ผมล็อกอิน
ไอไก่
อันนี้คือรหัสไก่ของผมนะผมจะต่อให้มันโดยการผมใช้รหัสไก่
ไอ ไก่ด่าไปเลยครับ นี่ครับ เลิกติดตามเลยนะครับช่องนี้
เอาตัวละครนี้ไปนะฮะ
ผมเลิกติดตามเนี่ยช่องนี้มันไก่นะพวกนี้มันควายโง่